สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ซาร่า โฮเลอร์รู้ซึ้งคำว่าแม่สามีช่วยเลี้ยงน้องแอร่าไม่ห่าง หลังจากนักร้องนักแสดงพิธีกรสาวอารมณ์ดีซาร่า โฮเลอร์ที่เพิ่งให้กำเนิดลูกสาวคนแรกน้องแอร่าไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาโดยมีแอสจอร์แดนสามีให้กำลังใจไม่ห่างท่ามกลางความยินดีของคนในครอบครัวเพื่อนๆคนสนิทรวมถึงแฟนๆที่ได้ทราบข่าวก่อนหน้านี้ซาร่า โฮเลอร์โพสต์ภาพน่ารักชวนยิ้มกับภาพครอบครัวพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกรวมไปถึงภาพกับน้องแอร่าที่คราวนี้ได้เห็นหน้าสาวน้อยตัวเล็กแบบชัดๆไม่ต้องซูมหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มน่าเอ็นดูมากๆและย้อนไปก่อนหน้านี้รัศมีแขได้ไปเยี่ยมน้องเลอาลูกสาวของไอซ์อภิสดาที่บ้านพักในจังหวัดภูเก็ตมาแล้วกลับมาเจ้าตัวยังเพ้อหลงรักหลานหนักมากจนอยากจะกลับไปเล่นด้วยอีกล่าสุดรัศมีแขได้ไปหาน้องแอร่าลูกสาวของเพื่อนรักซาร่า โฮเลอร์งานนี้ไม่หลงรักก็คงไม่ไหวเพราะน้องแอร่ายิ้มร่าเริงตลอดเวลาเลยทีเดียวซึ่งรัศมีแขก็ได้เขียนข้อความไว้อย่างน่ารักว่าสงสัยต้องทำรายการเด็กและคุณแม่แล้วด้วยประสบการณ์เข้าห้องเลี้ยงหลานมาสิบกว่าคนและเรียบร้อยอีกหนึ่งเล่นพาเข้านอนและนอกจากนี้แฟนคลับก็ยิ้มแก้มแตกไปด้วยเลยกับคลิปที่ซาร่าได้เก็บโมเมนต์ความห่วงใยของสามีกับการดูแลเอาใจใส่ลูกเป็นอย่างดีเรียกว่าเป็นคุณแม่ที่โชคดีจริงๆซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้มาเปิดใจถึงชีวิตคุณแม่ลูกอ่อนมือใหม่พร้อมเล่าเส้นทางความรักกับสามีแอสจอร์แดนสามีชาวต่างชาติที่เชื่อว่าพรหมลิขิตมีอยู่จริงโดยเจ้าตัวเผยว่าตอนนี้นอนน้อยเลี้ยงลูกต้องตื่นทุกสามชั่วโมงน้องแอร่าตอนตั้งครรภ์น้องใส่ชุดใหญ่ๆแบบกีฬาไม่ได้รับงานในรายการเป็นส่วนใหญ่แต่จะเป็นรับงานในกองไปต่างจังหวัดก็สบายๆแต่ทุกคนก็รู้นะคนที่ทำงานทุกคนก็รู้ใช่แต่เราก็ไม่ได้ออกมาโพสต์หรือมาบอกเพราะเราก็เชื่อว่าวันหนึ่งก็ต้องมีคนรู้วันหนึ่งก็จะมีข่าวออกก็เลยรอจังหวะนี้ดีกว่าตอนได้ยินเสียงลูกครั้งแรกน้ำตาไหล ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก last tech newsroom dot info ขอบคุณครับ